สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเชฟชอบครับ วันนี้เชฟชอบมาแปลกๆใช่ไหมเพราะวันนี้เชฟแชมป์ใส่เสื้อเชฟเต็มยศ เราจะบอกก่อนว่าเชฟชอบเทปนี้มันเป็นเทปพิเศษอย่างหนึ่งคือมันไม่ใช่ว่าเชฟชอบแล้วมาชิม แต่เนี้ยจะบอกว่าเชฟทำเลยก็ได้ เพราะว่าร้านร้านนี้ชื่อร้าน Rokutan Bangkok เนี่ยพี่แชมป์เนี่ยเป็นคนทำเมนูพิสูจน์ แล้วก็บิวเมนูร้านนี้ขึ้นมา โดยร่วมกับน้องที่เป็นเจ้าของที่รู้จักกันนะครับ เดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าความเป็นมาของร้านนี้คืออะไร ร้านนี้ร้าน Rokutan เนี่ย เป็นร้านที่ขายยากินิคุเนื้อย่างวากิว เอ ไฟ จากคาโกชิมะใช่ครับ เนื้อร้านนี้นำเข้ามาเอง แล้วก็ความพิเศษของร้านนี้นอกจาก มันเป็นร้านเนื้อย่างที่แบบว่ามันจะเป็นเป็น Japanese ใช่ไหมมันก็จะมีแบบเอาจริงพี่แชมป์ก็จะถนัดอิตาเลียนด้วยก็จะพยายามทำเมนูที่แบบมันเป็นกึ่งฟิวชั่นขึ้นมา เดี๋ยวเราจะแนะนำทีละตัวทีละตัวแล้วเรามาชิมกัน แต่ที่เราบอกอยู่ตรงนี้เนี่ยตรงนี้นะครับเป็นเซตของทางร้าน ชื่อว่าเซต โรคุตันโดเซในราคา หกพัน บาท แต่ถ้าคุณดื่มไวน์ด้วยบวกเข้าไปเป็น เจ็ดพัน บาทคุ้มมากเลยนะครับ เพราะว่าราคานี้มันไม่ได้ว่าเหมาะกับสองคนนะสามคนก็กินได้ เพราะปริมาณทั้งเซตเนี่ยกินเนี่ยสามคนก็อิ่ม และบวกอีกพันบาทได้ไวน์มูลค่า สองพัน อ่าเดี๋ยวอาหารเป็นไง เดี๋ยวเราจะมาชิมแล้วก็แนะนำไปทีละตัวเลยนะครับ ขอเชิญคุณจุ๋ม
เย
เป็นน้อง้สาวอ่าเป็นน้องสาวใช่ที่เป็นเจ้าของร้านแล้วก็อันนี้จะเป็น
ที่น่ารัก ใช่
น้องอะไรนะน้องเบนอ่าเป็นตุ๊กตาหน้าร้านเอ้ยไม่ใช่
น้องเบนค่ะ เป็นมาสคอต
เป็นมาสคอตใช่อ่าถ้าใครมาก็ต้องเจอคุณจุ๋มก่อนแล้วถ้าบางวันโชคดีก็จะได้เจอน้องเบนคนสวย
ใช่ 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 ถ้าเย็นๆก็จะเจอน้องเบนคนสวย
อ่า
ใช
ใช่ไปเรามาเข้าเรื่องกันเรื่องอาหารก่อนอย่างที่บอกไปนะครับว่าตัวเนื้อวัวที่เรานำเข้ามาจากคาโกชิมะแล้วเรานำมาทั้งตัว
่
เรานำมาทั้งตัวนี่คือ
ใบเกิดของน้อง
ใบ ชื่อน้องอะไร
วัวตัวนี้มีชื่อว่าฮิคารินะคะ เขาเกิดวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลานะคะ อายุครบ สอง ขวบนะคะ แต่ไม่ต้องกังวลวัวตัวนี้น้องฮิคาริเขาเกิดมาเพื่อบริโภคนะคะ แม่ของเขามีลูกได้เพียงแค่ สอง ตัวเท่านั้น เพื่อสัดส่วนปริมาณและไขมันเพื่อความอร่อยอร่อยนะคะ แม่ของเขาก็เลยมีลูกได้แค่ สอง ตัว ใบนี้จะโชว์รายละเอียดทั้งหมดเลยนะคะ ให้คุณผู้ชมได้เห็น ตัวนี้ก็คือสแตมป์จมูกของเขานะคะ ตัวนี้คือชื่อน้องนะคะ ตัวนี้คือชื่อคุณพ่อ ชื่อคุณแม่ คุณปู่ คุณย่า คุณตา คุณยาย และคุณทวดของเขาค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะกินน้องนี่เราต้องรู้อะไรขนาดนี้เลยเหรอ่
ใช เพื่อเป็นการการันตีว่าเนื้อทั้งหมดที่เรามีที่นี่มาจากคาโกชิมะจริงๆ
โอ้โห
และที่สำคัญแท้แทนชูเลย
ใช่
คาโกชิมะวากิวของเราได้รับรางวัล The Winner of Wagyu Olympic สองปีซ้อน ใช่
ว้า
เย
ว
้
รับรองอร่อยแน่นอน
ใช
ดังนั้น
่
นอกจากความอร่อยแล้ว ผมเป็นเชฟทำอาหารเอง ผมจะอาจจะไม่แบบว่าไม่บอกนะว่าอร่อยหรือเปล่า แต่เดี๋ยวจะมาไล่ชิมกัน
โอเค
สำหรับเซตนี้ที่เราสั่งคือเซตโดเซมูลค่า หกพัน แต่ถ้าคุณสั่งไวน์ด้วยเพิ่มเป็น เจ็ดพัน ซึ่งไวน์ที่จะเสิร์ฟเนี่ยเป็นไวน์มูลค่า สองพัน บาทครับอย่างน้อยนะ สองพัน บาทอ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเป็น starter จานแรกนะ เป็นแบบว่าเขาเรียกว่าตัวเปิด palate เปิดลิ้นอ่านี่ก็คือเป็น beef carpaccio เลมอนยูสุครับผม ตัวเนื้อเนี่ย แล้วก็ทานกับมัสตาร์ด honey mustard แล้วก็ตัวน้ำสลัดที่ใส่เนี่ยจะเป็น honey yuzu เดี๋ยวให้น้องจุ๋มกับน้องเบนซ์ชิมเลย เวลากินนะก็มีมีพวกแบบว่าเอาใส่ผักเข้าไปนิดนึง กินแล้วมันจะสดชื่น
โรผักนะคะ
ใช่
ใช่
ให้พี่จุ๋ม
เนื้อตัวนี้อร่อยมาก ตัวนี้อร่อยมาก
ใช่
อยากให้เบนซ์ลองเปิดใจ
น้ำองุ่นนะ
เบนซ์เบนซ์ไม่รู้สึกหรอกว่าเบนซ์กินเนื้อ เพราะเนื้อมันนุ่มละลายหายไปในคำเดียว
โอ้โห
เบนซ์เบนซ์กินแล้วเบนซ์ตามด้วยไวน์
อันนี้คือเนื้อคำแรกที่จะกิน
ใช่
ใช
เลย
เนื้อคำแรก
่
นี่คือเบนซ์คือคนที่ไม่ทานเนื้อมาตลอดชีวิต สามสิบสองปี
ใช่ใช่
อ๋อไม่ใช่
เวอร์
อ๋อไม่ใช่
ยังไม่
ยี่
อ๋อ
ถึง
ยี่สิบหกยี่สิบหก
ยี่สิบหกโยใช่ แต่วันนี้เขาจะเปิดใจให้กับคาโกชิมะวากิวของเรา
โอเคอ่ะ
โอเค เธอไม่รู้สึกหรอกว่าเธอกินเนื้อ
นุ่มไหมเนื้อ
เนื้อนุ่มจริงๆแต่ว่าจริงๆเราเป็นคนที่ไม่กินเนื้อเลย
ใช่ อืม
แล้วกินแล้วเป็นยังไง
ละลายในปากมาก
อร่อยไหม
อร่อยอร่อย
<laughs> อร่อยไหมคุณจุ๋มคุณไม่ต้องพูดคุณจะกินประจำอยู่แล้ว คุณชิมตั้งหลายรอบเมนูเนี้ย
มันอร่อยมาก
อ๋อ
ก็คือของโปรดพี่จุ๋มเลยเมนูนี้
ใช่
อ่าใช่
มันคือของโปรด
แล้วอีกเมนูน้องเบนซ์หยิบมา
เราคือต้องกินตบท้ายด้วยไวน์ใช่ไหม
นิดนึงนิดนึงล้างปากรู้สึกมันจะสดชื่นและอันนี้เป็นเมนู
อื ม
appetizer อีกตัวนึงครับ นึกถึงขนมปังกระเทียมนะ แต่มันไม่ใช่เนยกระเทียมเว้ยมันคือมันเนื้อคาโกชิมะคือเวลาเราตัดแต่งเนื้อเราจะมีตัวมันเหลือใช่ไหมแล้วก็เอามันตัวนี้ไปเจียวเอาน้ำมันออกมา แล้วก็ใส่กับกระเทียมไปกงฟรีมันให้ตัวกระเทียมเนี่ยมันคลุกไปกับน้ำมัน แล้วก็ตัว herb แล้วก็มาปั่นทำให้มันเซ็ตเป็นเหมือนเนย แล้วเราก็ปาดเข้าไป มันไม่ใช่เนย แต่มันคือมันวากิวกับกระเทียม
อร่อยอ่านไม่เอาแล้ว
แล้วทานกับขนมปัง ซึ่งสำหรับคนที่สั่งมาเป็นเซตตัวเซหลักๆเลย นั่นก็คือจะได้ตัวตัว beef carpaccio ก่อน แล้วตัวที่เป็นอ่า appetizer ก็จะมีให้เลือก สาม อย่างมีกุ้งทอด มีตัวขนมปังกับมันเนื้อวากิว แล้วก็จะมีตัวของมันอบ
อร่อยเนาะ
อร่อย
กับอ่ามันอบกับมันเนื้อ แต่ตัวเนี้ยอันนี้อยากให้ชิมเพราะว่าเชื่อว่าที่อื่นจะเป็นขนมปังเนยกระเทียมนะอันนี้คือขนมปังมันเนื้อกระเทียมอืมอร่อยไหมคุณจุ๋ม
ไม่เหมือนร้านอื่นเลยคือไม่เหมือนร้าน
อร่อย
ใช่มันจะ
อื่นอร่อยมาก
เออไม่เหมือนร้านอื่น
ใช่ คือต้องบอกก่อนว่าเนื้อที่เราได้มาเราจะ zero waste ทุกส่วนเราจะเอามาทำไอ้นู่นเราจะทำมันนี่จะมาเคี่ยวจะมาตุ๋นทำออกมาให้มันได้ทุกเมนู เพราะว่าเรานำเข้ามาทั้งตัว ตัวต่อไปนะครับ จริงๆซุปเนี่ยมันจะได้คนละถ้วยฮะเซตสำหรับ สอง แต่ว่าเอามาให้ดูก่อนเรามีให้เลือก สอง อย่าง นั่นจะเป็นซุปฟักทองนะครับ แล้วก็จะเป็นอันนี้ก็จะเป็นซุปทรัฟเฟิลในส่วนตัวซุปทรัฟเฟิลเนี่ยถ้าจะเอาเป็นซุปทรัฟเฟิลจะต้องเพิ่มเงินนิดหน่อย เพราะว่าตัวราคามันแพงกว่า
ใช่
แล้วก็ซุปก็จะมาคู่กับขนมปังเชิญครับทั้งคู่
อ่ะ ให้น้องเบนเลือกก่อนน้องเบนจะรับซุปฟักทองหรือว่าซุปทรัฟเฟิล
เอาฟักทองค่ะ
โอเคได้เลย
ทุกจานเนี่ยคือมันจะมีราคาถ้าไม่สั่งเป็นโดเซไม่สั่งเป็นเซตก็ได้นะแต่ว่ามันจะมีราคาอยู่แต่ถ้าคุณสั่งเป็นเซตคุณเอาราคาทุกตัวรวมกันอ่ะมันถูกลดมาแล้วอ่ามันราคามันหายไปประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะใช่ถ้าสั่งเป็นเซตเป็นโดเซมาหลายๆคนจะคุ้มกินสองคน
ชิมไหม ช้อนนี้เหรอ
อืม
ขึ้นไปคือสองคนพี่พูดเลยเห็นลูกค้าสั่งแล้วสองคนกลิ้งสามคนอิ่มกำลังดี
ไม่เป็นไรไม่ติด
กิ้ง
ใช่
ตกบันไดมาวาย
เออไม่ใช่ละอิ่ม
เอาเอาซ่อมสิ
อ๋อโอเค
กลิ้งเออ
จากสถิตินะคะตั้งแต่เราเปิดร้านคนที่สั่งโดเซ
ประมาณนี้ อันเดิน
ไม่เคยมีใครกินหมด
ใช่
ส่วนใหญ่จะขอ take away เมนูท้ายๆทุกคนจากสถิติสองท่านไม่เคยมีใครทานหมดจริงๆ
ใช่
จริงๆอ่ะในใบเมนูเราเราเขียนว่าสำหรับสองคนเนาะแต่จริงๆอะค่ะมันสามารถสั่งมาทั้งโต๊ะได้เลยคือทั้งโต๊ะมากัน สามสี่ ท่านสั่งเซตนี้ได้เลยแล้วถ้า
อืมอืม
แบบว่ารู้สึกว่าอยากได้ต้องการเพิ่มก็คือ add on à la carte เอาตัวนี้จะคุ้มกว่าแต่ถ้าแบบว่าเอ้ยยังไม่รู้ว่าจะถูกใจไหมก็แนะนำให้สั่ง
อ่า
à la carte มาลองชิมก็ได้ส่วนครั้งถัดไปแบบว่าเป็นแบบว่า
อ่า
special dinner เนาะช่วงเวลาพิเศษมื้อพิเศษอย่างเงี้ยก็สั่งเป็นเซตโดเซ
อืม โอเค อ่าเดี๋ยวต่อไปซุปเนี่ยเดี๋ยวเราจะเลื่อนเป็นจานพาสต้าละจานพาสต้าอันเนี้ยมันทำแล้วมันเริ่มชืดแล้วพาสต้าเนี้ยจะเสิร์ฟมากับเนื้อวากิวเป็นเนื้อพวกเนื้อสะโพกเนื้อ top round อะไรพวกเนี้ยแล้วเดี๋ยวเราจะมา burn แล้วก็ขูดชีสกันตัวนี้จะเป็นสปาเกตตี้ครีมกับเนื้อใช่ซึ่ง
ครีมซอส อ่า
ถ้าพาสต้าเนี่ยจะมีให้เลือกประมาณสามเมนูจะมีโบโลเนสแล้วก็ผัดพริกแห้งผัดพริกแห้งก็จะเป็นเหมือนจะมีเนื้อมา toss ด้วยเดี๋ยวเรามาเผาเนื้อกันเลยดีกว่า
อืม
อ่า
อ๋อ อืมเราเอาแบบ medium rare ค่ะเชฟ
ได้
หยุดหยุดหยุดมันไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่
พอละพอละ
เบนถือจานนะพี่แชมป์อ๋อโอเคโอเค
อ่ามันยังไม่ได้มันยังไม่จบมันยังไม่จบว่าเรา
ต้องขูดชีสใส่ด้วย
ใช่นี่
ต้องมี
ดีกรีดีกรีเชฟของหวาน
ของข้าวสิเธอ
อ๋อของคาว
ไม่ถึง
หมายถึงเบนซ์อ๋อ
ใช
โอ้
่
ต้องขูดชีสเข้าไปเยอะ
เชฟให้ชีสเยอะมากเลยค่ะหลุดมาก้อนหนึ่ง
แล้วก็นี่เนี่ยแล้วก็ วืด
ชีสที่นี่จะเค็มไหมคะเชฟ
นี่ จะร้อนๆหน่อยเค็มครับนิดนึงเค็มอ่อนๆเป็นพาร์เม
เค็ม
เค็มชีส
ซานเค็มมือเชฟ
เย
โอเค
เย้ รับ้มุกกันดี เจ้าของเป็นคนตลกนะ
ใช
ลูกค้าที่เข้ามาเราเจอคุณจุ๋มก็จะ
่
happy กับการทานอาหารทั้งทั้งกาย
ใช่
หูใจอะไรเงี้ย
และ
happy ขนาดผัดมานานแล้วกว่าจะได้ทานเนี่ยนัว
รสชาตินี่เป็นยังไงบ้างคะ
นัว
ไวน์เนี่ยเจ็ดพันเราได้ไวน์หนึ่งขวดเลยใช่ไหม
เจ็ดพันได้ไวน์หนึ่งขวด
ใช่ไหมกินแก้วหนึ่งมันจะไปพออะไรกับอาหารเซตนี้ใช่ไหมเออ
คุ้ม เอาจริงๆอะต้องเปิดด้วยไวน์ขาวไวน์ขาวเสร็จปุ๊บต้องต่อไวน์แดง
โอ้
มันต้องอย่างนี้ไวน์ของเรานะคะส่วนใหญ่จะมาจากอ่าบอกโดนะคะจากฝรั่งเศสหมดเลยนะคะ
สลัดเราก็จะมีให้เลือกสองอย่างจะเป็น
คาโกชิมะมีสลัด
อ่า กับอาโจคาโกชิมะสลัดโลนะครับผม
ใช่สลัดโรลก็จะหน้าตาสวยงามเหมือนแขกรับเชิญของเราในวันนี้
ใช่บอกเลยว่า บอกเลยอันนี้พูดง่ายว่าอร่อยนี่คุณจุ๋มทุกคนนะครับที่มาชิมสั่งเมนูนี้ต้องป้ายกับฮันนี่มัสตาร์ดข้างๆนิดนึงคุณจุ๋มกับคุณเบนซ์ชิม
ใช่ วิธีการทานที่ถูกต้องคืออะไรคะเชฟแต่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 
หนึ่งสองสามสี่เข้าปากกันเลยเอ้ย
อืม
อร่อยมากใช่ไหม
อร่อยไหม
อืมอืม
เนื้อที่ใช้ส่วนนี้จะเป็นเนื้อคารูบิเนื้อส่วนพื้นท้องที่มีไขมันแล้วเราไปย่างแล้วคลุกกับตัวพอนสึให้มันเปรี้ยวๆนิดแล้วก็กินกับน้ำสลัดงา
อีกคำหนึ่ง อีกคำหนึ่ง
แล้วเบนน่ะ
ต้องชิมแล้ว
อืม
เบนต้องชิม
โอเค
วันนี้คือวันที่คุณจะกินเนื้อได้อร่อยที่สุดคุณเบนผมบอกเลย
ใช่
โอเค ต้องชิมแล้วนะคะเนี่ย
เกิดมาสามสิบปีไม่เคยกินเนื้อ
ไม่ถึง
ยี่สิบหก
อ๋อโอเคโอเค
เออยี่สิบหกวัน
นี่นี่ไป
บายโอเค
เออ
อืม
แล้วก็กินได้เลยนะ
ใช่
อ๋อ
เขามีการกินแบบหลบอ่ะแบบสวยๆอ่ะเธอเนี่ย
อืม
insert insert รูปจุ่มนะ
อืม
<laughs> หมดเลยใช่ไหม
อร่อย
ไม่คาวไม่อะไรเลย
ใช่มันมันไม่ได้มีกลิ่นแบบอะไรอย่างนั้นคือเราเราเราต้องพูดก่อนว่าคนที่เขาไม่กินเนื้อเขาก็ไม่กินเลยด้วยปัจจัยหลายๆอย่างอย่างเช่นเขาอาจจะนับถืออะไรสักอย่างหนึ่งหรืออาจจะเออไม่กินเองอืมเพื่อกินแต่ของเราอ่ะไม่มี
เอางี้ เอางี้ ได้ กลิ่น เหม็นอ่ะ อาจต้องบอกก่อนว่าเนื้อคาโกจิมะมันจะไม่เหมือนกับวากิวเจ้าอื่นเพราะว่ามันมันจะไม่เลี่ยน
ใช่ เนื่องจากเราเอาเนื้อมาจากคาโกชิมะในประเทศญี่ปุ่นมีทั้งหมดแปดภูมิภาคแปดภูมิภาคนี้คาโกชิมะอยู่ในภูมิภาคคิวชูภูมิภาคคิวชูอยู่ในภาคใต้สุดของญี่ปุ่นเป็นภูมิภาคที่ใต้ที่สุดแล้วในคิวชูเนี่ยคาโกชิมะเป็นเมืองที่ใต้ที่สุดของคิวชูอีกทีนึงด้วยภูมิประเทศและภูมิอากาศของเขาไขมันของเขาก็เลยจะลีนที่สุดเพราะอากาศของเขาจะไม่ค่อยหนาวนะคะและนี่คือช่วงสาระและความรู้เพียงหนึ่งเดียวในรายการเชฟชอบ
เบนวางที่เดิม มันจะไม่หนาวมาก อ่าและเราก็มาถึงพระเอกแล้วนะครับพระเอกพระเอกนั่นก็คือเนื้อสาม part นะครับอ่าทำไมอ่าต้องบอกก่อนว่า
อีกจานหนึ่งอีกพันหนึ่ง
เนื้อที่เนี่ยเวลาที่เชฟเลือกเสิร์ฟเนี่ยจะบอกก่อนว่าอ่าเราเลือกไม่ได้เพราะว่าด้วยการที่เราเนี่ยนำเข้าวัวมาทั้งตัวดังนั้นเราจะมีการจัดเซตว่าอะไรเหมาะวันนี้มีอะไรแล้วก็อะไรเหมาะจะเสิร์ฟซึ่งทุกๆสาม
ใช่
part หนึ่งในสาม part จะมี part ที่เป็นพระเอกอยู่วันนี้เสิร์ฟด้วย ribeye
ใช่คือ prime cut
ใช่ ribeye นะครับผมแล้วนี้ก็คือตัวพื้นท้อง เป็นอ่า rib cap เป็น rib cap นะครับ
ใช่
ส่วนอันนี้เป็นเนื้อน่องสังเกตเนื้อน่องจะ lean นิดนึงไขมันจะน้อยแต่มันคือน่องวากิวหากินยากนะ
ใช่ น่องวากิวยังไงก็ไม่เหนียว
ใช่
หลายๆท่านที่มาทานวันนี้จะถามจุ๋มว่าเออคุณจุ๋มวันนี้มีอะไรเสิร์ฟบ้างก็จะแบบอธิบายไปจนมาถึงในส่วนเนื้อน่อง shank
ใช่
เขาจะบอกว่าอุ้ย shank คือส่วนไหนเขาบอกว่าช่วงส่วนนี้เขาบอกอุ้ยคุณจุ๋มมันจะเหนียวไหมอะบอกเลยว่าน่องวากิวยังไงก็ไม่เหนียวถ้าไม่เชื่อให้มากินเซตโดเซที่โรคุตัน
ไม่ใช่ ใช่บอกไว้ก่อนอาจจะไม่มีทุกวันนะครับเพราะว่ามันมีจำกัดใช่
ใช่ เพราะว่าเราต้องบริหารทรัพยากรเนาะคุณเชฟเนาะ
ใช่โอเคมาถึงเวลาเรามาชิมกันเลยดีกว่าขอที่ปิ้งหน่อยค่ะคุณคุณเบนซ์
เดี๋ยวเรามากินเนื้อกันเลย เดี๋ยวเดียวเรายังไม่อธิบายน้ำจิ้ม
อ่า
น้ำจิ้มนะคะถ้าลูกค้าหลายๆท่านมาที่โรคุตันของเราจะเห็นในใบเมนูเดี๋ยวเราจะ insert รูปใบเมนูขึ้นมานะคะมันจะเขียนข้างล่างว่า four special dip sauce นะคะ four special dip sauce มีอะไรบ้างนั่นก็คืออันดับที่หนึ่งตัวนี้นะคะพอนสึวาซาบิตัวนี้นะคะไม่ใช่วาซาบิธรรมดาแต่เป็นวาซาบิที่เรานำไปปั่นผสมกับขิงและหัวไชเท้าเพราะฉะนั้นวาซาบิร้านเราจะไม่ได้เผ็ดขึ้นจมูกเหมือนวาซาบิร้านอื่นนะคะ
ใช่มันต้องเหมาะกับการกินเนื้อ ไม่งั้นวาซาบิเนี่ยจะทำให้รสเนื้อมันเสียไป มันจะโดดกันไป ตัวนี้นะครับเป็น
น้ำจิ้มงาน้ำมันพริก
ใช่ มันก็จะออกมันๆ
พริกกระเทียมและขิง
เค็มๆ เผ็ดๆ
นี่คือน้ำจิ้มน้ำมันกระเทียมกงปี ใครที่อยากรับรสเนื้อเต็มๆนะคะ เราก็จะแนะนำตัวนี้เพราะท่านจะได้กลิ่นหอมกระเทียมแล้วก็กลิ่นหอมเนื้อวากิว
ลงเลยลงเลย
ส่วนตัวสุดท้ายตัวนี้ก็เป็นนางเอกของน้ำจิ้มละกัน
ลงเลยลงเลยอุ้ย
ตัวนี้ชื่อว่า Red Wine Yakiniku มันจะเป็นน้ำจิ้มยากินิกุ คล้ายๆ มันก็จะเหมือนทั่วไป แต่มันจะพิเศษตรงที่เราจะผสม
แป๊บนึง
Red Wine เข้าไป เด็กๆหลาย
อืม
ๆ ท่านก็ชอบมากจนกระทั่งไปบอกชื่อน้ำจิ้ม เด็กก็จะก็โอ้ นี่ผมกินไวน์อยู่เนี่ยทำไมผมรู้สึกเมา ใช่
ไม่เมาครับเพราะว่าเรา burn แอลกอฮอล์ก่อนใช่
สัดส่วนมันน้อยมากใช่
เราไม่ต้องปิ้งสุกมากเอาแค่แบบว่าเนื้อพอ่
ใช เราไม่ต้องปิ้งสุกมาก
พี่ขอกล้องตัวใกล้มามามา insert หน่อยดูโอ้โหมันมันไหล น่ากินมาก
อุ้ยมันน่าแบบ อะไรมันจะน่ากินขนาดนั้นน่ะ
ถ่านจริงๆเนี่ยมันไม่ได้ว่าพิเศษแค่เนื้อนะถ่านก็พิเศษด้วยถ่านเป็นถ่านอะไร
ใช่ ถ่าน white charcoal ค่ะ
อ่า
ใช่ ถ่าน white charcoal จะมีความพิเศษในขั้นตอนกระบวนการทำไร้ควัน
ใช่
ไร้กลิ่น
ที่ควันเด้งๆมาคือน้ำมันมันลงไปแล้วมันก็ฟู่ๆขึ้นมานิดหน่อย่แต่แต่รู้ไหมน้องเบนชอบถ้วยนี้ระหว่างที่รอ
ใช น้องเบนชอบถ้วยนี้
นี่คือข้าวผัดกระเทียมมันเนื้อพิเศษไงพูดง่ายว่าเอามันเนื้อไปเจียวอ่ะแล้วก็ผัดกับข้าวเว้ย
กระเทียมมันเนื้อ ใช่ เราเราต้องเล่าถึงวิธีการทำวิธีการทำมันมันมันไม่ใช่แบบข้าวผัดกระเทียมทั่วไปนะ ส่วนไขมันที่เราตัดไปอ่ะ เราไม่ได้เอาไปทิ้งนะ เรานำมาทำประโยชน์อื่นก็คือเราเอามันอะไปเจียว พอเจียวเจียวปุ๊บเราจะได้น้ำมันเนื้อมาใช่ไหมมันจะคล้ายๆตอนเราเจียวกากหมูแล้วเราได้น้ำมันแต่เนี้ยมันเป็นน้ำมันเนื้อพอน้ำมันเนื้อที่เราได้มาเราทำไงต่อลุง
เอามาผัดข้าวเอามาทำอาหารในร้านนี้ทั้งหมดจะพาสต้าจะข้าวผัดทำจาก
ใช่
น้ำมันวากิวเด็ดปะล่ะ
ทุกอย่างมาจากน้ำมันวากิว
อ่าอาเบนเดี๋ยว
อันนี้คือจิ้มน้ำจิ้มไหนก็ได้ในนี้
จิ้มน้ำจิ้มไหนก็ได้ที่เบนชอบ อย่างที่เราได้แนะนำไปสี่
ได้ค่ะ
ถ้านี้คนหน่อยคนหน่อยคนหน่อย
ตัว ถ้าเป็นอันนี้ต้องคน
คนหน่อยเออ
อ่า
ก่อน
อันนี้ต้องคนก่อนนะคะใช่ไหม
อ่าเฮ้ยแต่อันนี้ผู้หญิงชอบเยอะนะทานเผ็ดไหม
อืม
อ่ะคุณจุ๋ม
แป๊บนึงนะ
เดี๋ยวจะหาว่าผมไม่ดูแลคุณให้คุณจุ๋ม
ใช่ ฉันจะหาว่าคุณไม่ดูแลฉันแล้ว
อ่ะคุณจุ๋มชิม
อาริกาโต โอ้โห แล้วให้มันกูแพบ
อืม นี่คือมันลิปอายนะครับแหม
ละลายในปากมาก
ผมไม่ได้ลำเอียงนะฮะคุณเบนคนสวยเป็นไงมั่ง
อร่อยจริงๆคือไม่คาวเลย
ไม่ข่าวอ่าน้ำจิ้มน้ำจิ้มเป็นไง
น้ำจิ้มคืออร่อยพอดี
น้ำจิ้ม น้ำจิ้ม
คือถ้าใครที่แบบว่า
กระเทียมแล้วก็วาซาบิสด
แม่อันนี้เป็นกระเทียมเฉยๆ
ออกกระเทียม
กระเทียมอย่างเดียว
กระเทียมใช่
มันไม่ใช่วาซาบิ มันคือกระเทียม
มัน
อ๋อกระเทียม
กงปี
ใช่เอากระเทียมลงในเนื้อนิดนึงที่เบนได้อันนี้จะเป็นเนื้อน่องที่บอกเนื้อน่องไม่เหนียวเลยลองชิมดูนะครับ
ใช่น้ำจิ้มกระเทียม ไม่เหรอ แล้วเนื้อน่องจุ่มอ่ะ
เนื้อน่องนะคะ
นี่ครับเนื้อน่องจุ่มนี่เนื้อน่องอ่า
อืมโอเค
ไม่เหนียวจริงๆ
เป็นไง ไม่เหนียวไหม
จริงๆเป็นคนที่ไม่ทานเนื้อเลย
อ่า
แต่จริงๆก็อร่อยนะ
กระเทียมน้ำจิ้มน้ำจิ้มน้ำจิ้มกระเทียม
น้ำ น้ำจิ้มกระเทียมก็คือ มันหวานมันแบบพอดีนะ
มันมันหอมถึง
มันมันใช่ใช่
มัน
อืม
อันนี้คือกระเทียมอยู่ในน้ำมันเหรอพี่เจ
แล้วก็หอมกระเทียม ใช่ครับนั่นคือกระเทียม
อืม มันคือน้ำมันกระเทียม
น้ำมัน
ที่
เลย
กระเทียมอืมอร่อย
กงฟรีน้ำมันแล้วก็ปั่นใช่
โอเคขอบคุณค่ะ
ไตทิพย์ไม่ใช่ไตทิพย์อันนี้เป็นเนื้อเนื้อคารูบิทูลิปอ่า
ของจุ๋มของจุ๋มของจุ๋ม
คารูบิ
ของจุ๋มอันเนี้ยนั่นแหละอันนี้อันเดียวกัน
โอเคอ่ะชนชนเอ้
โอเค โอ ชิ้นเท่ากันเลย
นี่อันนี้ของโปรดน้องเบนนะของโปรดน้องเบนอ่าของโปรดน้องเบนนะฮะเฮ้ย
ยชิ้นเท่ากันเลย
ใช
นางกินวันก่อนแล้วนางติดใจ
่
ไม่ไม่
อร่อยมากข้าวผัดกระเทียมที่นี่ไม่เหมือนไม่เหมือนที่อื่นเลย
วันก่อนติดใจไม่พอ วันนี้พี่แชมป์ไม่มา ไม่เหมือนที่อื่นเพราะว่า
มันเข้มข้นมันนัวมันลงตัวมากที่นี่
อืมอ่า
ใช่ มันเข้มข้นมันนัวมันลงตัวมาก เพราะว่า
ใช่ เชฟที่นี่หรอ
หมายถึงคนไหน คนข้างล่างเหรอ
ค่ะ
คนนี้ก็รอโอเค
ไปแล้วเดี๋ยวเราจะกินให้หมดก่อนแล้วเราไปกินขนมหวานกันต่อเพราะเซตโดเสร็จตบที่ขนมหวาน
โอเค
เดี๋ยวไปดูครับขนมหวานเป็นไร ของข้าวหมดแล้วต้องต้องตบขนมหวานครับในโดเซตเซตจะมีเครปซอสส้มครีมก็ส้มแต่ข้างในอัดไปด้วยพีชส้มและองุ่นผลไม้บางอย่างอาจจะ fix ไม่ fix นะครับเปลี่ยนไปตามฤดูกาลพูดเลยว่า กินของมันๆแล้วกินของหวานๆเปรี้ยวๆตัดเนี่ยมันเป็นอะไรที่โคตรดี ใช่ไหมคุณจุ๋ม
น่ากินมาก
แน่นอนของหวาน that I like
อ๋อ เป็นไงพอกินอะไรมันๆเลี่ยนๆมาจบได้อะไรหวานๆเปรี้ยวๆดีรู้สึกดีไหม
สดชื่นเปรี้ยว
เออมันมัน feel fresh นะ
ใช่เออใช่ กินมาหนักๆอร่อยๆจบก็ต้องจบให้สวย
เอาจริงเลย
นี่แหละครับ rokutan
ใช่
Bangkok ถ้าจะมาร้านนี้ร้านนี้อยู่ตรงโครงการนิสสามนะครับอยู่ตั้งอยู่เส้นเลียบด่วนรามอินทราจะอยู่ติดกับซอยประดิษฐ์มนูธรรมซอยสามวิ่งเส้นเลียบด่วนมานะครับพอเลยซอยสามปุ๊บ เลี้ยวเข้าเลยมันจะมีโครงการจะติดติดกับซอยอ่าข้างหน้าจะมีร้านนานาคอฟฟี่แล้วถัดไปอีกสักสองสามล็อกก็จะเป็นร้านโลกุตันโซโนะ
ใช่ ใช่หรือ
หรือโลกุตันแบงคอก
ตอนนี้ร้านเราทำป้ายใหม่แล้วไฉไลมาก
อ่า
เดี๋ยวจะ insert รูปป้ายให้ เห็นป้ายเนี้ยเลี้ยวเข้ามาได้เลย จอดรถฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ใช่ทำไมยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ
ไม่มีรปภ
<laughs> โอเคครับ
อร่อยมาก
อร่อยครับสำหรับ
ยังไงถ้าคุณอยากกินวากิวย่าง ขอให้นึกถึงโรคุตัน ขอบคุณที่ทำอาหารอร่อยอร่อยให้เราทานนะคะ
ๆอร่อยจริงๆ
ใช่อาเบนขอสามคำให้กับร้านนี้ เบนเบนรู้สึกว่าเบนอยากบอกอะไรไม่ได้ขู่
สามคำนะ
ไม่ได้ขู่คนละอัน
อ่ะสามคำอ่ะพูดเลยอร่อยมากสามคำค่ะ
โอเค
อืมอร่อยมาก
จริงๆมันสองคำนะแต่สามพยางค์ไงเอออร่อยคำเดียวนะ
อร่อยก็สองพยางค์แล้ว
เออก็บอกคำไงไม่ใช่พยางค์ไง
เออ โอเค ได้ อย่ามาบูบี้ภาษาไทยกับน้องฉันนะ
โอเค
โอเคโอเค
เอาพี่แชมป์รู้สึกยังไงบ้างกับการเป็นผู้คิดค้นสูตรอาหารให้กับ The New Rokutan ของเรา
ภูมิใจครับถ้าทุกคนมากินแล้วอร่อยขอบคุณนะครับส่วนใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับสามารถกดติดตามช่องที่ช่องบินเบนนะครับใน
ใช่
YouTube แล้วก็ search คำว่าอร่อยมักง่ายโกชิคิทเช่นนะครับที่ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram X แล้วก็ TikTok นะครับผมติดตามได้ทุกช่องทางทางนี้เลยนะครับขอขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
เย้
อย่าเพิ่งปิดคลิปนะครับเพราะอะไรเพราะก่อนจากไปเรามีเมนูนี้มานำเสนอครับถ้าคุณมาร้านโลคุตันตอนกลางวันคุณจะได้กินแกงกะหรี่แฮมเบอร์กไข่ข้นแบบนี้เพราะแฮมเบอร์กตัวนี้เป็นแฮมเบอร์กที่มีมันวากิวคาโกชิมะผสมอยู่ มันทั้งนุ่มแล้วก็ฉ่ำฉ่ำๆอย่างนี้เป็นของคุณนะครับดูนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ กินกับน้ำแกงกะหรี่กับไข่หอมๆนี่คือที่สุด อื้อหือ แล้วเจอกันครับที่ร้านโลคุตัน ตอนกลางวันกับเมนูนี้